ฝรั่งไหมขอเชิญมาทดลอง
Pokemon. Oké.
แอบดูเด็กๆก่อนออกเรียนจะไม่พูดนะคะ อ่าไม่พูดบอกแล้ว <laughs> แปดแปดโมงสองนาที
Bye.
ยายดาใส่เสื้อผ้าได้แล้วลูก ตอนเช้าอากาศดีมากวันนี้อากาศดีบอกสามสิบองศา สวัสดีค่ะน้องยาดา
สวัสดีค่ะแต่มาม่าบอกว่าทำไมหนาว
ไม่หนาวลูกมันไม่หนาวอาใส่ผ้าหน่อยดิใส่ชุดหน่อย
ไม่มาม่าบอกเอง
ว่า มาม่าบอกว่าไง
หนาว
หนาวก็ตอนเช้านี่มันเย็นไงลูกอือฮึ โอเคแล้วแต่งตัวได้แล้ว ยายจ๋าก็เตรียมตัวถุงนะฮะอันนี้ถุงหิ้วเอ่อไปนวดเนาะ ไม่รู้อะไรเดี๋ยวต้องเอาร่มออกเพราะวันนี้ฝนคงไม่ตกนะคะสามสิบองศา น้องไอซ์เสร็จหรือยังลูก เตรียมตัวได้แล้วยังดูทีวีน้องหมาอยู่เลย
Ja, dat
<laughs> กำลังใส่รองเท้าแล้วนะ
tv.
ยายดาน้องไอซ์เขาเสร็จแล้วนะ อ่าดูบรรยากาศยามเช้าออกบ้านเด็กจะต้องเดินคนเดียวแล้วถ้าเกิดว่าตอนเช้า ยายดาอยู่ใส่อะไรแบบนั้น อยู่ใส่กลับหลัง นะ ใส่ดีๆนะเหยียบเสื้อกับพื้นเดี๋ยวก็ได้หกอ่ะเดี๋ยวก็ได้ล้มมาลูก ทำดีๆลูกตั้งใจเวลาเลื่อนหมดแล้วเนี่ย นี่แหละเนาะพูดย้ำทุกวิดีโอเหมือนกันในตอนเช้าถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ กว่าจะยืดได้ น้องไอซ์ครับผม ครับฟอ อือหือ อืมดูสุดหล่อของเราต้องดูแลน้องสวัสดีครับก่อนสิ สวัสดีครับ วันนี้น้องไอซ์ต้องดูแลน้อง อ่าออกโรงเรียนมาพาน้องมานี่นะ อย่าด่าฮูดแต่วัดมามาคือเซ็กเดสมอร์ขึ้นมามาว่าไง
มาม่า ว่ากลับบ้านยายแล้วว่ามาม่า
จะมารับ
จะมารับ
โอเคไม่ต้องเดินไปที่พาร์ทเมนต์ใช่ไหม มันเสียเวลาลูก โอเคแล้วอย่าดื้อนะเราอย่าวิ่งหนีน้องไอซ์ด้วยโอเค ฮะอะไรก้มรับแต่ดิ
ไม่ แต่ แต่มักซิมเดินเร็วก็ต้องวิ่ง
อ่ะจับมือไว้ไงจับมือไว้สิ
Ja, ik ben tien jaar, ik heb lange benen.
<laughs> มักซิมก็ห้ามเดินหนีน้องเร็วลูก
Ma, ik ben tien
มายายไปแอบดูตลอดเลยยายเห็นหนูสะบัดมือมักซิมแล้ววิ่งหนีอ่ะ
Mama, ik heb lange benen en ik ben tien jaar.
ไอ้ยามามารู้แต่หนูก็ต้องดูน้องด้วยหนูเป็นพี่ไงลูก โอเคขอบคุณนะครับผมอัญญาดาด้วยตั้งใจเสร็จแล้วเร็วใส่เสื้อกระเป๋าอยู่ไหน
Mama,
ครับผม ของมาม่าซื้อมาเมื่อวาน
wat bedoel ik met dit?
ดัดเอ
Maar waarom zo'n zo'n grote vork?
<laughs> ยามาม่าจะไม่เอามาใช้ ลูกไหนก็มิสลาตสิ
En zo'n grote lepel?
Dat special van Thai แล้วมาม่าก็เลยเอามา
Dus je hebt het gewoon betaald door de want dat dat van Thailand is.
เออ that is
Maar ik hoe kan we eten zo?
Alle klaar voor?
Gewoon zo, mama. Zo.
อ่าฮะ
Zo.
Yeah เมื่อเช้าลูกสาวเข้างานเช้านะ มาทิ้งลูกให้ตั้งแต่เช้า ขนมปังก็ไม่ได้กินนมก็ไม่ได้กินมาเปิดประตูปั้มรีบไปทำงานครับผม
Mama, maar wat ga je doen met die lepel en die vork?
อ่ามาม่าเอามาไว้ลูก
Goed, wat dat? Niet gebruiken.
ไปค่ะตามเด็กๆออกบ้านกันยายดาไปลูกไม่ห่วงเล่น
Ga je dat niet gebruiken?
ดูบรรยากาศเช้าๆนะคะ แบบนี้หายห่วงเนาะเขาเริ่มเก่งกันแล้ว สองน้าหลาน ออกบ้านแล้วสดชื่นค่ะ ระวังล้มนะไปเกาะกันแบบนั้นน่ะวันนี้อารมณ์ดีออกบ้านไม่ทะเลาะกัน <laughs> ก็จะประมาณนี้เลยค่ะดาดาลูกท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ เช้านี้ถือว่าไม่ทะเลาะกันนะ <laughs> โอ้โห ดูท้องฟ้าด้านโน้นแสงพระอาทิตย์ อันนี้หน้าบ้านนะคะ อืม จ้าลูก สวัสดียามเช้าวันที่สิบสองนะคะพี่น้องค่ะ หน้าบ้านยายจ๋าเอง วันนี้ยายจ๋าก็มีนัดไปนวดตอน เที่ยงครึ่งเนาะ ก็เป็นเวลาในตอนเช้าป้าป๊าก็ออกงานแต่เช้าวันนี้รู้สึกเหนื่อย เมื่อวานนี้มีพี่อ้อยแม่ปองมากินข้าวด้วย ก็หันซ้ายหันขวาช้าๆแม่อ้อยบอกระวังจะล้ม <laughs> แต่ก็ดีใจมากๆนะคะ ได้พูดคุยได้อยู่ด้วยกัน นานๆที่จะมาเจอกันเนาะโอ้โหเอาจริงนานนะ ก่อนที่จะกลับบ้าน ก็ไม่ได้เจอกันเลยเนาะช่วง ทุกคนก็ต้องทำงาน แล้วช่วงหลังๆก่อนที่จะจะกลับบ้านก็ ไอเขาเรียกว่าอะไรงานก็เยอะ นะคะ ได้แบ่งปันของกิน เนาะมีอาหารคุณน้ำพริกปลาร้าก็ไม่ได้แค่แบ่งของ อ่าแม่อ้อยหรือว่าพี่ปองเท่านั้นนะคะ เพื่อนที่มาหา อีกก็แบ่งกันไปโอ้หลังบ้านเสียงดังอ่ะ หลังบ้านเสียงดังนะคะ บ้านหลังนี้เขาเขาขายมีคนมาอยู่ใหม่สงสัยกำลังจะซ่อมอะไรเนาะ ว่าจะพามาเอาดูแสงพระอาทิตย์ด้านนี้ ในหลังบ้านนะคะ ไปคุยกันข้างในดีกว่าเนาะ เสียงดังเสียงดังสงสัยเขาจะปั่นอะไรนะคะ เดี๋ยววัดการรูปช้างตรงนี้ให้ <laughs> ฟัง สามีบอกว่าเอามาจอดตรงนี้ไว้มองหน้าหน้าเมียเวลาดุจะดุเหมือนอย่างนี้นะ <laughs> นางพญา นางพญา <laughs> ฉายาสามี ตั้งให้นะคะ ก็ธรรมชาติชีวิตเนาะ นะคะครอบครัว ไม่ได้มาบอกว่า เรามีครอบครัวที่ดีมีสามีที่รักโดยที่ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะคะ มันก็มีธรรมชาติเนาะ มันก็เป็นธรรมชาติของคนนะคะช่วงนี้ก็ แต่ว่าเรื่องสำคัญของเราก็คือไม่เขาไม่ได้เรียกว่าเรื่องสำคัญนะเรื่องที่จะทำให้ทะเลาะกันได้ก็คือเรื่องของลูกๆที่จะความเห็นแตกต่างนะคะการช่วยเหลือแตกต่างยิ่งลูกสาวอีกคนหนึ่งนะคะนั่นเป็นสิ่งหนึ่งเนาะสำหรับบ้านยายจ๋า แต่ถ้าโดยตรงเราสองคนไม่ว่าเรื่องเงินหรือเรื่อง การช่วยเหลือครอบครัวทางเมืองไทยอันเนี้ย พูดได้เต็มปากนะคะไม่ได้ว่าอวยหรือชมสามีเนาะไม่มีปัญหาแต่ว่าก็ต้องย้อนมองนะว่าเพราะอะไรเออเพราะเราทำเองช่วยเองบางครั้งขอเขาเพิ่มเติมเท่านั้นนะคะอันนี้เป็นจุดหนึ่งใช่ว่าเรามีผัวฝรั่งแล้วจะไปโยน ภาระหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขานะคะแรกๆในชีวิตทุกคนเนี่ยยายจ๋าเพิ่ง <coughs> ดื่มกาแฟว่าจะไปชงเดี๋ยวไปเอากาแฟก่อน ได้กาแฟมาแล้วพี่น้องขาตอนเช้ารู้สึกเสียงคือทัดคือทัดยังไงไม่รู้ เนาะไม่รู้นะคะ เอาจริงยายจ๋าเหมือนเมายา เมื่อวานเดินไปเดินมาทำอาหารไอเตรียมของรอพี่เนาะก็ช้าๆค่อยเป็นค่อยไปพี่อ้อยเข้ามาเฮ้ยไอ้จ๋าถึงเธอจะแต่งหน้าแต่เธอก็ดูซีดๆนะดูความสดชื่นมันไม่นั่นเพราะว่าเรากินยานะมันก็เลยมีการ เวลาเดินก็ต้องระวังเพราะมันยังไปเป็นหุ่นอยู่ มันก็เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆนี่คือพลังกำลังใจในต่างแดนนะคะสำหรับตัวยายจ๋าเนี่ยเพื่อนเยอะเพียงแค่ช่วงโควิดนี่เอง อ่าที่ขาดหายกันไปนะคะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้บ้านยายจ๋าเนี่ยจะเป็นบ้านรวมเพื่อนๆเลยนะคะมีอะไรเราก็ลื้อกินด้วยกันมีอะไรเขาก็จะถือมาทำกินด้วยกันเป็นธรรมชาติเหมือนเมืองไทยนะคะเมื่อก่อนอยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าตอนแรกๆที่ยังไม่มีโควิดไม่ว่าอยู่ที่นี่นะคะแต่ว่าตัวยายจ๋าเป็นคนที่ขับรถไม่ได้ใช่ไหมก็จะเป็น เพื่อน มาหาซะมากกว่าเหมือนเรา standby เออวันนี้ฉันอยู่บ้านนะแวะมาได้ไหมหรือว่าตอนเย็นหลังเลิกงานอะไรเงี้ย มันเป็นความสุขที่ทำให้เราหาย คิดฮอดเมืองไทยนะคะอันนี้เราเป็นจุดหนึ่งกับการมีเพื่อนในต่างแดนหลายๆคนอาจจะเจอเพื่อนคนแรกแล้วรู้สึกแย่เลยอันนี้ก็ แย่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเราเจอเพื่อนอ่ะมันมีทั้งดีไม่ดีแหละนะคะทั้งแย่ไม่แย่นะคะสุดท้ายแล้วประสบการณ์หรือสิ่งที่เราสัมผัสอ่ะมันจะทำให้เรา อ่า เลือกเนาะหรือว่าถึงเวลาสุดท้ายแล้วเพื่อนๆเนี่ยถ้าเขารู้สึกว่าไม่แฮปปี้หรือว่าความรู้สึกอ่ามันไปกันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเขาก็เลือกทางที่จะเดินแยกออกไปเองนะคะนั่นคือสิ่งหนึ่งเราไม่ต้องไปฝืน เราไม่ต้องไปฝืนเราไม่ต้องไปขัดหรือว่าเราไม่ต้องจะเอออะไรนะ อ่าคิดว่าเราเป็นศูนย์กลางของของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสำหรับเพื่อนในต่างแดนเนาะจริงๆแล้วหนึ่งความ เชื่อใจไว้ใจความ เห็นใจเจอกันคุยกันมีความสุขปรึกษาพูดคุยกันได้มันก็แค่นั้นจริงๆกำลังใจของเพื่อนแต่สำหรับแม่อ้อยกับพี่ปองเนี่ยนะคะอันนี้คือเป็นคนที่คล้ายๆผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันนะคะมีทะเลาะมีดุนะอืมดุกันตรงๆนะคะว่ายายจ๋าตรงๆเราก็แบบถ้าไม่ถูกใจเราก็พูดตรงๆแต่มันก็มีคำขอโทษขอบคุณในตัวเพราะบางครั้งเพื่อนต่อเพื่อนจะมีแต่ อวยอวยอวยทั้งๆที่ผิด มันก็จะแก้นิสัยของเราไม่ได้นะคะแต่พี่ปองไม่ใช่เนาะพี่ปองจะบอกตรงๆเลยไอ้จ๋าไอ้เนี้ยมันไม่ถูกนะนั่นนี่นะถ้าพูดแล้วให้รู้จักคิดเออถ้าไม่เปลี่ยนแปลงพี่ก็จะไม่พูดอีกอะไรประมาณนี้นะคะมันก็เป็นสิ่งดีในสิ่งที่ อ่ามีพี่มีเพื่อนที่คอย พูดคุยและเข้าใจกันและยอมรับสภาพนะคะในส่วนที่เราเป็นไม่ใช่ว่าเราดีดีดีเพียงอยู่คนเดียวคำนี้เราต้องให้คนอื่นมองแล้วยันออกมาด้วยนะคะถ้าความรู้สึกตัวเองว่าฉันดีที่สุดฉันดีแล้วฉันดีกว่าใครนั่นจะเป็นคนยากที่จะอยู่กับใครได้นะคะสำหรับในต่างแดนไม่ว่าอยู่ที่ไหนยายจ๋าว่านะคะเพราะว่าเราต้องย้อนมองเลยว่าตัวเราแท้ๆก็ยัง เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไม่ไม่ ได้ดีเต็มร้อยในความรู้สึกของตัวเองบางครั้งเรายังทำไม่ถูกใจตัวเองนะคะแต่ถ้ามีเพื่อนเข้าใจและยอมรับในตัวเราเป็นนะคะเราก็ต้องยอมรับในตัวที่เพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะมีความสุข จอยกันในส่วนที่มีความสุขคุยกันแล้วมีพลังคุยกันแล้วไม่บั่นทอนความรู้สึกคุยกันแล้วรู้สึกมีพลังเดินหน้าอันนี้ต่างหากคือหัวใจสำคัญนะคะเพราะว่าคำว่าเพื่อนก็คือ กำไรชีวิต นะคะความคิดเพิ่มเติม เราอาจจะเห็นชีวิตของเขาแล้วมาวัดตัวเรา อ่าเอาหันเข้ามาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเป็นนะคำพูด อ่าเราคิดว่าเราคิดถูกที่สุดแต่ในบางเวลามันใช้ไม่ได้นะคะอันนี้พูดถึงตัวเองเลยเนาะ บางเวลามันใช้ไม่ได้นะคะยายจ๋าเนี่ยยายจ๋าฟังเพื่อนพี่แม้กระทั่งคำด่านะอืมด่าแรงๆเนี่ยจะต้องดูคำว่าด่าแรงของเขาน่ะด่าด้วยใจให้เรารู้สึกตื่นหรือด่าแบบไหนนะคะเออบางทีตรงนั้นนะมันจะปลุกให้เราตื่นว่าเออเฮ้ยจริงเว้ยเมื่อไหร่เรารับสภาพ ความเป็นจริงของตัวเองไม่ว่าเรื่องอะไรในชีวิตเรานะคะยอมรับก่อนถอยหลังมาดูตัวเราก่อน ว่ามันทำไมถึงเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วยังทำเหมือนเดิมมันยังจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมนะคะ ถ้าเรายอมรับสภาพนั้นได้พอกลับมา คิดใหม่เริ่มต้นใหม่แล้วทดลองสิ่งที่คนอื่นพูดดูซิในสิ่งที่เราไม่เคยทำเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเราไหมนะคะ การทดลองหรือการจะเปลี่ยนนิสัยหรือว่าทำตามคนในคนอื่นเนี่ย ไม่ต้องไปคิดมากว่าฉันเป็นแบบเนี้ยเออฉันเปลี่ยนไม่ได้นิสัยฉันเป็นแบบเนี้ยแต่เป็นแบบนั้นแล้วเจ็บแบบนั้น เออเจ็บแบบนั้นหาความสุขให้กับตัวเองไม่ได้เลยเนี่ยยายจ๋ามองว่า เปลี่ยนซะบ้างได้ก็ดีอืมจริงนะคะทดลองอ่ะมันไม่เสียหาย พอทดแรงลองแล้วนะมันไม่เปลี่ยนแปลงหรือมันไม่ดีขึ้น เราก็ได้ทดลองแล้วมีความรู้สึกเออเนาะฉันทำแล้วอย่างน้อยคำพูดนี้มันจะรู้สึกโล่งกว่าดีกว่าว่าโหเสียดายนะฉันไม่ได้ทำเสียดายนะฉันไม่ได้ลองโหนิดเดียวเองอะแค่เนี้ยฉันคิดแล้วนะแต่ฉันไม่ทำ นะคะความรู้สึกนี้มันจะเป็นความ กดดันให้กับตัวเองมากกว่าเพราะฉะนั้น อ่าการฟังหรือเห็นสิ่งที่มันแตกต่างแล้วมองรู้สึกเข้าท่าหรือว่ามันอาจจะเปลี่ยน ชีวิตเรานะคะเปลี่ยนความรู้สึกของเราได้ทำเถอะค่ะเนาะถ้ามันไม่ผิดมาอ่ากฎหมายถ้ามันไม่เขาเรียกว่าทำร้ายคนอื่นนะคะถ้ามันไม่ต้องอ่าลงทุนอะไรมากมายหรือกดดันตัวเองมากมายทำเถอะค่ะนะคะสิ่งใหม่ๆเนี่ยเออไม่ว่าเดินออกไปแล้วร้องไห้โวโวแล้วโล่งอืม <laughs> นะทำอะไรที่ให้มันรู้สึกเราปลอดโปร่งแล้วมันจะเป็นการปลด นะปลดความรู้สึกแย่ๆที่เรากดดันตัวเอง ได้ เพราะสิ่งนี้ที่พูดมันสัมผัสมาจากตัวเองแล้วนะคะการที่เรารู้สึกว่ามันไม่ชอบหรือมันไม่ใช่เนี่ยเหมือนเรากลับเยจ๋ากลับบ้านเมืองไทยเนี่ยอืม อ่าสิ่งไหนที่รู้สึกไม่ชอบไม่ใช่บางครั้งถ้าไม่ปี๊ดจนเกินไปยายจ๋าจะนิ่งนะคะแต่ถ้าบางครั้งที่รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ควรจะเก็บยายจ๋าจะปั้ง จะไม่เก่งนะคะแต่สุดท้ายสิ่งที่เราพูดออกไปหนึ่งรู้จักกาลเทศะสองนะคะเขาต้องยอมรับในสภาพที่เราเป็นนะคะไม่ใช่ว่าเราจะต้องรับสภาพที่เขาเป็นในทุกๆเรื่อง เนาะความเข้าใจ อันนั้นนะถูกต้องเราเข้าใจทุกๆคนแต่ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องรับสภาพและรับอารมณ์ของทุกๆคนอันนั้นไม่ใช่ยายจ๋านะคะลองดัดแปลงเนาะลองพัฒนาลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูเนาะว่า เราจะทำยังไงให้เรารู้สึกดีกับในทุกๆเรื่องทุกๆสถานการณ์และก็ทุกๆคนที่อยู่กับเรานะคะสุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมันก็เพื่อตัวเองเนาะ จริงๆนะ ทุกคนเห็นแก่ตัวทั้งนั้นแหละอย่าบอกว่าทำเพื่อคนอื่นนะคะเราทำเพื่อพ่อเพื่อแม่เพราะเรารักเขาพอเราทำแล้วเห็นเขามีความสุขตัวเราก็มีความสุขเราให้พี่ให้น้องเพราะเราตัดเขาไม่ได้ พอให้เข้าไปแล้วมันเขาเรียกว่าไม่ไม่สะสมไม่พอใจเจอคำพูดแรงๆเราเจ็บนะแต่ถ้าเราไม่ได้ให้เราก็ไม่มีความสุขนะทีเนี้ยตรงนี้นั่นแหละเราถึงต้องมาพัฒนาแล้วเปลี่ยนใหม่ว่าเออเนาะ เราจงทำเท่าที่เราทำได้ถ้าเราทำไม่ได้ให้เราหยุดที่ตัวเอง ไม่ว่าใครจะพูดหรือกระทบกระทั่งยังไงอ่ามันจะทำร้ายเราไม่ได้ ถ้าเราหยุดที่ตัวเองนะคะนะเนาะอยากบอกทุกๆคนนะคะลุกขึ้นมาเข้มแข็งลุกขึ้นมาภูมิใจในตัวเองลุกขึ้นมารักตัวเองถ้าเมื่อไหร่เราแข็งได้นิ่งเป็นเย็นพอนะคะทุกทุกคนจะเกรงใจในตัวเรา แต่ถ้าเรายังโบ๊ะปั๊บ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 บ่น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 แล้วก็ยังหวานหวานนะคะเหมือนที่จ๋าเป็นเมื่อก่อนความสุขหาไม่มี หาไม่มีจริงๆเพราะเจอมากับตัวนะคะเรื่องแบบนี้เนาะเปลี่ยนแปลงตัวเองดูนะคะแล้วเราจะมีรอยยิ้มกับสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่ผ่านมาที่มันผิดพลาดกับสิ่งที่เราทำ อ่าปล่อยวางมันไปนะคะมาเริ่มต้นใหม่วันนี้ ลองดูแล้วคุณจะมีความรู้สึกเดียวกับยายจ๋าจ้าไปแล้วค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกินอาหารเช้าแล้วกาแฟแก้วที่สองแล้วก็เดี๋ยวก็จะกินยานะคะแต่ว่า หัน ทรมานที่สุดก็คือหัวเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยนะคะ ตัวนี้กินแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวก็ จะมากินยา พารานะตอนเช้าเนาะ เวลาอาหารนี้บอกเลยว่าดึงตาสุดๆแต่ตัวนี้จะกินแค่เย็น ถ้าถ้าไม่คิดจะไปไหนก็กินได้ก็หลับเลยนะแต่วันนี้จะต้องไปนวดตอน เที่ยงแต่ว่าให้กินแค่เย็นนะตัวนี้จะแรง นอนจะแรง มากค่ะพี่น้องคะเจ็บป่วยต้องรักษารักตัวเองให้มากวันนี้ เรามาลากสังขารเพื่อดูแลคนอื่นแล้วทำให้ตัวเองแย่ไม่มีใครมี อะไรนะเขาเรียกว่าไม่มีใครรู้สึก รับความรู้สึกกับตอนที่เราเจ็บปวดและทรมานไปกับเรานะคะพี่น้องคะเนาะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่ ไปแล้วค่ะอ่ะนี่เม็ดละพันกรัม อ่าอีโบแฟนนี่หกร้อยกรัมนะคะเพราะว่านี่สูงสุดเราซื้อเองไม่ได้เนาะถ้าเราซื้อเองได้มันจะสี่ร้อยกรัมนะคะสำหรับในเบลเยียม ป๊าป๊า สามีแกสั่งในเว็บไซต์ยี่ห้อเดียวกันนี่แหละมาให้ยายจ๋า แล้วทีนี้ไปดูอันนั้นมันสี่ร้อยกรัม แต่ของหมอเขาเขียนให้เนี่ยก็คือหกร้อยกรัมนะคะสามีก็เลยบอกว่าเออใช่หกร้อยกรัมเนี่ยเราซื้อเองไม่ได้นะคะแต่ตัวนี้ก็คือพันกรัมเนาะ พันกรัมเป็นยาพาราเซตามอลนะ อืมกินซะก่อนเหมือนช่วงนี้กินยาเหมือนกิน ขนมเลยนะคะจนเช้ามาก็วิตามินและบำรุง อืม ไปแล้วค่ะตามด้วยกาแฟแก้วที่สอง ว่าไปอาหารเช้าอาจจะน้อยนะคะเพราะว่าก็ขนมปังเนาะ ขนมปังกาแฟ เช้ายังไม่หิวแล้วช่วงรู้สึกว่ากินยามาเนี่ยท้องเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะอันนี้กินติดต่อกันหลายวัน อืมแต่ว่า ก็ยังรู้สึกนั่นอยู่แต่ก็ดีขึ้นกว่า สองสาม วันที่แล้วนะคะอันนี้เป็นการเคลือบกระเพาะก่อนที่จะกินยาเนาะ ไปแล้วพี่น้องขาดูแลสุขภาพกันนะคะสวัสดีค่ะ